Tukta Style สวัสดีค่ะ วันนี้ตุ๊กตาจะชวนเพื่อนๆมาทำกระทงยีราฟกันนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีตามนี้เลย ขั้นตอนแรกเรามาทำฐานกระทงกันก่อนนะคะ นำอาหารปลาแตะน้ำเล็กน้อย แล้วนำมาวางเรียงต่อกันในแนวนอน เรียงจนเต็มพิมพ์เลยนะคะ ทำทั้งหมด2ชั้นค่ะ เพื่อนๆอย่าแตะน้ำเยอะนะ เพราะจะทำให้อาหารปลาแฉะและยุบตัวได้ค่ะ ต่อไปเรามาทำตัวยีราฟกันนะคะ นำอาหารปลามาวางเรียงต่อกันในแนวนอนตามแนวนี้เลยนะคะ ทำทั้งหมด2ชั้นค่ะ ในส่วนของคอยีราฟ นำอาหารปลามาประกบกัน4ชิ้นตามแบบในคลิปเลยนะ จะได้แบบนี้เลย ทำทั้งหมด3ชิ้นค่ะ แล้วใช้มีดตัดส่วนหัวกับส่วนท้ายออก นำมาต่อกัน จะได้คอยาวๆแบบนี้นะคะ ต่อไปมาทำหัวยีราฟกันค่ะ จะมี2ส่วนด้วยกันนะ คือหัวส่วนล่างและหัวส่วนบน เรามาเริ่มที่หัวส่วนล่างกันก่อนนะคะ นำอาหารปลาแตะน้ำเล็กน้อย แล้วนำมาต่อกัน9ชิ้น ระหว่างนี้ค่อยๆดัดให้เขาโค้งไปด้วยนะคะ ทำแกนกลาง2ชิ้นด้วยกันค่ะ แล้วนำมาวางตรงกลางนี้นะคะ แล้วประกบเป็นวงกลมตามแบบในคลิปเลยค่ะ บีบให้แน่นติดกัน แล้วกดส่วนปลายตรงนี้ให้งุมเข้าหาแกนกลางนะคะ อีกด้านหนึ่งทำเหมือนกันเลยค่ะ ต่อไปเรามาทำหัวส่วนบนกันนะคะ นำอาหารปลาแตะน้ำเล็กน้อย แล้วนำมาติดกันตามแบบในคลิปเลยนะคะ ใช้ทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกัน แล้วกดส่วนปลายตรงนี้ให้งุมเข้าหาแกนกลางนะคะ ใช้มีดตัดให้สั้นลง แล้วกดส่วนปลายให้งุมเข้าหาแกนกลางค่ะ จะได้แบบนี้เลยนะคะ นำทั้งสองส่วนมาติดกันตามแบบในคลิป จะได้แบบนี้นะคะ หูของยีราฟ ใช้อาหารปลาหั่นเฉียง ใช้ทั้งหมด2ชิ้นค่ะ แล้วประกบกันตามแบบในคลิปเลยนะ เสร็จแล้วใช้มีดหั่นเฉียง จะได้แบบนี้นะคะ นำมาแตะน้ำแล้วติดกับส่วนหัวของยีราฟได้เลยค่ะ ส่วนเขาของยีราฟ นำอาหารปลามาบีบหรือคลึงให้เล็กลงนะคะ ตัดส่วนปลายออก นำอาหารปลาอีกสีมาตัดหัวกับท้าย แล้วนำมาคลึงกลม ติดกับปลายเขาค่ะ ตัดเขาให้มีความยาวตามต้องการ แล้วนำมาติดกับส่วนหัวของยีราฟตามแบบในคลิปได้เลยนะคะ ติดตาให้เรียบร้อย ส่วนของจมูก นำอาหารปลามาตัดส่วนหัวกับส่วนท้าย แล้วติดกับหน้ายีราฟ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หางของยีราฟทำเหมือนกับเขาของยีราฟเลยนะคะ คือนำอาหารปลามาบีบหรือคลึงให้เล็กลง ตัดส่วนปลายออก นำอาหารปลาอีกสีมาตัดส่วนปลายออก แล้วนำมาคลึงกลม ติดกับปลายหางค่ะ อย่าลืมดัดหางให้มีความโค้งเล็กน้อยด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ นำคอยีราฟมาติดกับตัวให้แน่นเลยนะคะ แล้วติดหัวกับหางลงไป ส่วนหัวของยีราฟจะติดแบบหันหัวตรง หรือหันข้างก็ได้นะคะ ตามที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเรามาทำลายของยีราฟกันค่ะ นำอาหารปลามาหั่นแว่นแบบนี้นะคะ แล้วนำไปติดที่ตัวของยีราฟตามชอบได้เลย เวลาทำเสร็จแล้วให้เพื่อนๆนำไปผึ่งลมหรือตากแดดให้แห้ง เสร็จแล้วเก็บใส่ถุงปิดปากให้มิดชิด แค่นี้กระทงก็จะอยู่กับเราได้นานเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หากเพื่อนๆชอบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ตุ๊กตาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ